ที่นี่มันที่ไหนครับ ทำไมมันช่างสูงเสียดฟ้าจริงๆ <laughs> ใหญ่เหลือเกินนะครับ นี่คือต้นหูช้างนะครับ ต้นที่มาในอัปเดตล่าสุดนะครับ ตัวนี้เลย โอกาส drop อยู่ที่ 0.5% นะครับผู้ชมคนไหนที่ยังไม่ได้ต้นหูช้างต้องรีบเร่งมือแล้วนะครับ เพราะว่าอีกไม่กี่วัน dev จะได้ทำการอัปเดตแล้วนะครับ และจะได้นำผลไม้ใหม่เข้ามานะ ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาสอนเทคนิคขั้นสูงในการเล่นอีเวนต์ซัมเมอร์ให้ได้ 14,000 แต้มทุกรอบนะครับ ขอเพียงคุณผู้ชมทำตามขั้นตอนที่ผมจะสอนต่อไปนี้คุณผู้ชมจะได้ 14,000 แต้มตัวคนเดียว โดยไม่ต้องง้อเพื่อนเล่นในเซิร์ฟวีชิวๆนะครับ เรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับที่ต้องใช้นะ อันดับแรกเลยนะครับ คุณผู้ชมเห็นลูกสีแดงๆนี่ไหม นี่ครับ นั่นก็คือเจ้ามะเขือเทศนั่นเองนะ คุณผู้ชมต้องมีต้นมะเขือเทศอย่างน้อย 300ถึง500 ต้นนะครับ หรือว่าถ้าใครมีแค่ 200-300 ก็อาศัยการปักสปริงเกอร์ช่วยก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน อย่างที่ 2 ที่ขาดไม่ได้นะครับ นั่นก็คือสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงผมจะใช้อยู่ 2 ชนิดนะ ตัวแรกก็คือเจ้าแพ็กบีนะครับ แพ็กบีมันจะเพิ่มช่องว่างในกระเป๋าให้เรานะครับ 1 ตัวก็จะได้ประมาณ 25 ช่องนะครับ ตัวที่ 2 ก็จะเป็นเจ้ามดนะครับมดจะทำให้เรามีโอกาสได้รับผลไม้เพิ่มหลังจากที่เราเก็บไปนะครับ สมมุติเราเก็บมะเขือเทศ 1 ผล เราก็มีโอกาสที่จะได้รับเพิ่มมา 1 ผลนะครับ ยิ่งใส่เยอะโอกาสก็ยิ่งเยอะนะครับ หลายคนก็อาจจะถามพี่พี่พี่เราต้องใส่กี่ตัวพี่มันถึงจะดีพี่ ถ้าใครใส่สัตว์เลี้ยงได้ 8 ตัวผมแนะนำให้ใส่อย่างละ4นะครับ มด 4 ตัว แพ็กบี4ตัว หรือถ้าใครใส่ได้7ตัว ผมก็แนะนำให้ใส่เป็นมด 4 ตัวแพ็กบี3ตัว ขั้นต่ำคุณผู้ชมต้องใส่มดเข้าไป 4 ตัวนะครับ มันจะเร่งการเก็บให้เราได้ไวขึ้นนะ ขั้นตอนต่อมาคือการ on เกมนะครับ การเข้าเกมก็สำคัญนะครับ คุณผู้ชมต้องเข้าเกมเป็นอันดับที่ 3 ของเพื่อนนะครับ อันดับแรกกับอันดับ 2 มันจะอยู่ซ้ายมือกับขวามือของร้าน seed นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ ถ้าคุณผู้ชม on อันดับ 3 หรือว่าอันดับ 4 มันจะอยู่ตรงข้ามกับอีเวนต์เลยนะครับ คือระยะทางมันจะสั้นมากนะ คุณผู้ชมเดินประมาณ 3-4 วิก็ถึงแล้ว แต่ถ้าหากคุณผู้ชมเดินจากตรงนู้นมาถึงตรงนี้ มันกินเวลาหลายวินาทีนะครับ ถ้าเราเดินหลายรอบมันก็กลายเป็น 1 นาทีได้เลยนะครับ เพราะว่าการส่งอีเวนต์เนี่ยเวลาคือสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับ อีกหนึ่ง trick ที่สำคัญนะครับ นั่นก็คือการเล่นในมือถือนะครับ มือถือจะเก็บผลไม้ไวกว่าในคอมนะครับ ถ้าเราเล่นในคอมก็จะประมาณนี้ นี่นะครับ ตัวเลขมันจะค่อยๆขึ้นนะ คือมันช้ามาก แต่ถ้าเราเล่นในมือถือมันเก็บไวนะครับ ให้คุณผู้ชมกด double click 1 ครั้ง และครั้งที่ 3 ให้กดค้างนะครับ ก็คือกดหน้าจอ 2 ครั้งรัวๆ และครั้งที่ 3 ให้กดหน้าจอค้าง มือถือจะเก็บแบบรวดเร็วมากๆนะครับ เร็วกว่าคอมประมาณ 5 เท่าได้นะ ส่วนใครที่เล่นในคอมก็กด E ค้างปกติได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเลยนะครับ 14,000 แต้มชิวๆและคุณผู้ชมคนไหนที่กำลังตามหาสัตว์เลี้ยงหรือว่า ID Candy Blossom รวมไปถึงกด game pass ใน map ต่างๆ ผมแนะนำที่นี่เลยนะครับ Nemo Shop นะครับ ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะ ผมจะใส่ลิงก์ Nemo Shop ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ คุณผู้ชมคนไหนที่เล่นกับเพื่อนนะครับ ผมแนะนำให้ใส่ผลไม้ลงไปคนละลูกก่อนนะ หลังจากนั้นค่อยทยอยส่งผลไม้แบบรัวๆนะครับ เพราะว่าทุกคนจะได้รับแต้มเท่าๆกันนะครับ อย่าลืมนะ ใส่ ID นี้ลงไปก่อน1ลูกฮึบโอเค คุณผู้ชมสังเกตที่แต้มนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาอีก ID ส่งให้ดูนะ ประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ นี่มาดูเห็นไหม เราก็จะได้แต้มพร้อมกันนะครับ ทั้งสองฝั่งโอเค ผมก็จะส่งเลยนะครับ ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครเล่นกับเพื่อนนะ ลุยครับลุย หลังจากนี้ก็เก็บรัวๆเลยครับ กด E ค้างได้เลยนะครับ ถ้าอยากให้ไวก็ขึ้นมายืนบนต้นมะเขือเทศนะครับ ตรงนี้ผมปลูกไว้เยอะมากเลยนะตรงนี้นะ ประมาณ300กว่าต้นได้ตรงนี้ ผมใส่แพ็คบีลงไป4ตัว กระเป๋าผมก็จะเก็บได้ประมาณ300ผลนะครับ กดส่งแล้วกดกลับไปที่ หน้าสวนได้เลยนะครับ ประมาณนี้จะกระตุกเล็กน้อยนะครับ เวลามันนับแต้มให้เรา โอเคครับ รัวๆครับรัวๆ โอ้ drop ด้วย drop เมล็ดด้วย ผมก็เล่นคนเดียวประจำนะครับ ผมไม่ได้เล่นกับเพื่อนเลยนะ เพราะว่าออกเซิร์ฟทั่วไปไม่ได้นะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนะ เดี๋ยวหาย <laughs> ถ้าใครรู้สึกว่ามันเกิดช้าก็ให้ปักสปริงเกอร์ช่วยนะครับ สปริงเกอร์ปักแค่ basic ก็ได้นะ basic อย่างละอันสองอันตามจุดก็ได้นะครับ ไม่หมดอะ <laughs> ยืนอยู่กับที่อะดู ตัวเลข เด้งรัวๆครับ แต่ยังไงก็ช้ากว่ามือถืออยู่ดีนะ มือถือไวกว่านี้หลายเท่าครับ มีเมล็ด drop มาให้ด้วย โอเค รอบนี้เดี๋ยวผมจะปักสปริงเกอร์นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ไปส่งครับ นี่แหละครับคือข้อดีของการ login ตัวที่3นะ เราจะอยู่ใกล้อีเวนต์มาก แทบไม่ต้องไปไกลเลยครับ เดี๋ยวเก็บฝั่งนี้บ้าง เดี๋ยวผมจะทุบฝั่งนี้ทิ้งแล้ว เพราะว่าไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ผมจะใช้แค่ฝั่งนู้นพอ เล็ด drop เล็ด drop ก็ไปยืนข้างล่างครับ ไม่ได้ใส่หอยทาก แต่เมล็ดมัน drop คนดูไม่ต้องแปลกใจนะครับ มันเกิดจากตัวนี้ครับ mutation ของเจ้าพายุนะครับ หรือว่า wind struck นั่นเองนะ ถ้าผลไม้ผลไหนติดก็จะอารมณ์ประมาณเหมือนมีหอยทากติดอยู่กับตัวนะครับ มีโอกาสที่เราจะได้รับผลนะครับ 4,800 แล้วครับ กลับไป โอเค เก็บฝั่งนี้ รัวๆครับรัวๆมะเขือเทศยืนหนึ่งนะครับ อีเวนต์นี้ น้อยหน่าหรือว่า sugar apple เนี่ย ผมใช้แค่ตอนเปิดหัวนะ ผมจะเก็บ sugar apple ไว้เต็มกระเป๋าในกระเป๋าแรกนะครับ และหลังจากนั้นผมก็รัวมะเขือเทศเหมือนกัน รัวอย่างเดียวเมล็ด drop เมล็ด drop ลงไปเก็บ ครับ เต็มไป เหลือเวลาอีก6 นาทีนะครับ ตอนนี้ผ่านมา 5,800 แล้ว มาดูกัน 14,000 จะทันหรือเปล่าสูตรนี้ ยาวไปครับยาวไป ไอ้ข้างบน lucky นี่คือ lucky จากมดนะครับ มดมันช่วยให้เราเก็บไวขึ้นนะเต็มยังใกล้ละโอเคเต็มไปครับ กระตุกเล็กน้อยตามสูตรรัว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  ยาวๆครับถ้าคุณผู้ชมเก็บได้ 14,000 แล้วไม่ต้องส่งต่อก็ได้นะครับเพราะว่าแต้มสูงสุดมันอยู่แค่ 14,000 จะใส่ไป 30,000 40,000 ก็ไม่มีประโยชน์นะครับ มันก็ได้เท่าเดิมอยู่ดี เพราะว่าสูงสุดมันอยู่ระดับ Prismatic นะครับอยู่แค่นั้น ตอนนี้ขึ้นมาระดับ Legendary แล้วนะครับ ตุกเล็กน้อยตามสูตร มันไม่เล็กน้อยหรอกมันค้างไปเลย <laughs> ค้างไปเลยนะเวลาส่งนะ รัวครับรัวรัวรัว มันเยอะมากเยอะจริงๆ ไปครับ เต็มไป เต็มแล้วส่งเต็มแล้วส่งครับตอนนี้ถึงระดับ Mythic แล้วนะครับ ต่อไปก็ต้องเป็นระดับ DY กระตุกช่างมันนะครับไม่ต้องตกใจนะเป็นทุกคน คอมก็เป็นมือถือก็เป็น ถ้าเปิดเสียงฟังนี่คือสนุกมากเลยนะคนดูมันจะ เสียงมันดังสนุกมากเวลาเราเก็บมะเขือเทศเนี่ย 10,000 แต้มแล้วครับยาวไปยาวไป เป้าหมายของเราคือระดับ Prismatic นะครับนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว รอบนี้น่าจะรอบสุดท้ายแล้วล่ะน่าจะครบแล้วครับ อีกนิดเดียว นิดหน่อยนิดหน่อยจะครบแล้ว โอเคแม็กมาครับ เหลือเวลาอีก40กว่าวินะครับ ส่งไป โอเคครับ 14,000 แต้มระดับ Prismatic เรียบร้อยครับเห็นไหมเหลือเวลาอีกตั้ง30กว่าวินะครับ เราได้ 14,000 แต้มแล้วสูตรนี้คือโคตรดีโคตรตึงครับแบกเพื่อนได้สบายๆเล่นคนเดียว easy easy นะครับดีจริงอะไรจริงนะครับมาดูของรางวัลกันขอเป็น Easter egg ได้ไหมได้ทุกอย่างและในอีเวนต์เนี้ยเหลือแค่ Easter egg อย่างเดียวเนี่ยมา honey เงิน summer pack แท่งสายฟ้า green apple night blood moon flower pack โอ้ Easter egg ไม่มานะครับ <laughs> ไม่เป็นไรสู้กันต่อชั่วโมงหน้าครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ